ครับ สวัสดีครับ พบกับผม Thapakorn_Time นะครับ วันนี้นะครับผมมีความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับ มาฝากนะครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ ครับ นั่นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ Python นะครับ Python เป็นภาษาเขียนโปรแกรมระดับสูง ที่ใช้กันอย่างกว้างขวางนะครับ ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ครับ ต่อมาเลยนะครับ Python คืออะไรนะครับ สร้างโดย Guido von Rossum นะครับ ถูกเผยแพร่ครั้งแรกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ Python นั้นเป็นภาษาแบบ Interpret นะครับ ที่ถูกออกแบบโดยมีการทำให้โค้ดอ่านง่าย และมีบรรทัดการเขียนที่น้อยกว่าภาษา C และภาษา Java ซึ่งภาษานั้นถูกกำหนดให้มีโครงสร้างในการเขียนโค้ดที่เข้าใจง่ายนะครับ ต่อไปนะครับผมจะมายกตัวอย่างโปรแกรมนะครับ Anaconda นะครับ ที่เราใช้ในการเขียนโปรแกรมของภาษา Python กันนะครับ ครับ งั้นเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าโปรแกรม Anaconda นี้มีรูปร่างหน้าตาแบบไหน ใช้ทำอะไรได้บ้าง สามารถเขียนอะไรได้บ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ครับ และนี่คือหน้าตาของโปรแกรม Anaconda นะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปที่ Jupyter นะครับ เพื่อที่จะเรียกการใช้งานของโปรแกรม Anaconda ขึ้นมานะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะรอมันโหลดขึ้นมาก่อนนะครับ ต่อไปนะครับให้เราไปที่ New ขึ้นมาเลยนะครับ ไปที่ Python นะครับ กดขึ้นมาครับ ครับ ต่อมาเลยนะครับ ผมจะพาเขียนโค้ดนะครับ หรือผมจะยกตัวอย่างโค้ดขึ้นมาหนึ่งโค้ดนะครับ โดยการที่จะพิมพ์ชื่อตัวเองลงไป แต่ให้โปรแกรมนะครับรันออกมาเป็น หนึ่งพัน ตัวนะครับ เพื่อนๆหรือใครลองทำพร้อมผมก็ได้นะครับ เริ่มทำเลยนะครับ ผมก็จะพิมพ์ชื่อผมลงไปก่อนนะครับ อาปกรณ์ครับ หนึ่งพัน ชื่อนะครับ ต่อไปนะครับก็พิมพ์ชุดคำสั่งลงไปนะครับ เป็น print นะครับ วงเล็บครับ ตามด้วยชื่อตัวเองนะครับ ต่อไปนะครับ ใส่เครื่องหมายคูณนะครับ หรือดอกจันนะครับ หนึ่งพัน นะครับ มีแค่นี้เองครับ โค้ดของภาษา Python นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมารันกันดูนะครับว่า ผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ นี่ครับ เราก็รันออกมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ชื่อของเรานะครับ หนึ่งพัน ชื่อนะครับ ตามที่เรากำหนดไว้ มีแค่นี้เองครับ ภาษา Python ของเรา ใช้ง่ายนะครับ และมี โค้ดที่สั้นมากเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากลองทำทำดูได้นะครับ ครับก็ได้จบลงแล้วนะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาฝากวันนี้นะครับ ครับ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเหรอครับสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาฝากกันนะครับ หวังว่าความรู้ในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ